ไม่เหมือนกันแค่ตรงกลางนะ ก็คือทรินเดอร์แมร์กับอาริ เพราะฉะนั้นตานี้เป็นตาที่เราจะเจอ mirror นะ 4 ตัวกันเลยทีเดียว สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเล่นเซตนะ ซึ่งเป็นอันที่กำลังฝึกเล่นเซตนี่แหละ แต่ว่าดูทีมของเราดีๆนะ มีตัวอะไรมั่ง มีดาเลียส ลูเซียน เซต ลัก แล้วก็ทรินเดอร์แมร์ใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูทีมเขากันนะว่ามีตัวอะไรกันบ้าง และนี่ก็คือหน้าตาทีมเขานะ ลูเซียน ดาเลียส อาริ เซต ลัก เหมือนเราเป๊ะๆเลย ซึ่งมาดูกันครับ ใครจะชนะ ใครจะแพ้ไปนะ มาแล้วครับสำหรับเกม Mirror นะ ถึงกับ 4 ตัวเลยทีเดียว ต่างกันแค่ทรินเดอร์แมร์กับอารีนะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เกมนี้จะเป็นอย่างไรนะสำหรับ Mirror
Brave the shadows, find the truth.
Mirror Match 4 ตัวมาลองดูกัน นี่ใจตรงกันเลยนะ ถึงกับ 4 ตัวเลยนะ ถ้า 5 ตัวนี่ โอ้โห stream snipe กันหรือเปล่าเนี่ย ในตานี้เราก็ต้องดูนะว่าคู่ไหนจะเก่งกว่ากันนะ แต่ว่าที่เราเจอเป็นอารีนะ ไม่ใช่เซต เพราะฉะนั้น
Deny me.
ด้านบนนะสำหรับลูเซียน กับลักก็คู่กับลูเซียนกับลักนะ
Balance is a fool's master.
เซตเราเจอกับดาเลียสเขา ส่วนดาเลียสของเขาเอาไปป่านะ ซึ่งก็โอเค ก็เจอกันครับ
Follow the wrong master.
ส่วนป่าของเราเป็นทรินเดอร์แมนครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า เวล2เราก็พยายามกดเขานะป่าดาวกระจายไป แต่เขาตีไกลก็เขาตีกดเราเยอะเกินไปหน่อยนะ เลือดเราก็เลยลด เยอะกว่า
Do not fear.
และนี่ครับ ทีมเขาได้ทำการ first blood เราไปเรียบร้อยแล้วครับ 1 ตัว อันนี้เราโดนกดยับเลยนะ เพราะว่าเขาตีไกลกว่า แล้วก็ชามโดนอีกก็น่าจะเรียบร้อยนะปึ๊บเรียบร้อยครับ แต่พยายามกินหนมนะ แต่ว่าตีช้าไปหน่อยนะ เก็บไม่ทัน ก็ได้ตายไปนะปึ๊บ แล้วก็เลนล่างของเรานะ ผัดกันแพ้ ผัดกันชนะไปคนละหนึ่งนะ ตอนนี้
They follow the wrong master.
เราก็พยายามต้องกดเขานะ เพื่อที่จะลดเลือดเขา แล้วก็เผด็จศึกเขาด้วยอันติของเรา
Balance is weakness.
ปาเงาแล้วก็ปาอยู่ไปครับ ถือว่าโอเคอยู่ แต่ก็ลดไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ
Wisdom.
โอ้โห โดนกดเต็มที่ครับ ทินเดอร์แมร์กำลังตีเขาอยู่นะ เราก็พยายามจะอยากบวกเหมือนกัน แล้วก็ปาดไปครับ แต่ก็โดนชามมานะ ซึ่งถ้าไม่โดนเราจะเล่นง่ายกว่านี้เยอะเลย อันนี้เราก็พยายามที่จะกดเขาแล้วก็ปาดาวกระจายอัดหน้าเขาไปนะ เขาก็มาโดนเรียบร้อยก็แลกกันไปครับ คนละ1คิว แต่ตอนนี้นะครับ เราก็พยายามนะ แต่ว่า ดูครับ โดนกดไปครับ คอมโบเดียว เกือบหมดหลอด แทบตาย พยายามจะเอาคีปด้วยนะ ก่อนที่จะตาย แต่ก็ไม่ตายครับ รอดมาได้ เรากินนมครับ แต่ก็พยายาม เขาก็พยายามขัดนะ แล้วก็ ทินเดอร์แมนก็ได้โดนแทนเราไปนะ ก็โอเคครับ ปิ้ว ปิ้ว เห็นดาเรสนะครับอยู่คนเดียวก็เลยพยายามจะบวกนะ ปี๊บ แต่ทินเดอร์แมนก็บอกให้เราถอยแต่เราก็ยังจะบวกอยู่นะว่าเขาจะเอามังกรไงแต่ก็เขาเล็งเราไว้รอเลยนะ แล้วก็โดนดึงไปครับแล้วก็เสกเงาออกไปไม่ทันนะก็ได้ตายไปแล้วก็พาเพื่อนมาตายด้วย ได้มาหนึ่งครับได้มาก่อนหนึ่งตัว เอาละตอนนี้เรา skill พร้อมนะแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะพอที่จะเก็บเขาได้นะตอนนี้จังหวะนี้ก็เลยบวกนะแล้วก็ปาเงาดักไว้นะเพื่อหลบ skill แล้วก็เพื่อตามเขาแต่ก็เขาก็ไปอีกทางครับแต่เราก็ปาดาวกระจายไปโดนเรียบร้อยครับได้ kill มาก็เกือบตายเหมือนกันนะเพราะอารีมันก็พิ้วอยู่เหมือนกัน จังหวะนี้นะครับเพื่อนเขาโดนล็อกไปนะแล้วเราพยายามกดเขาแต่ก็ เกือบตายนะก็เลยต้องกลับบ้านไปก่อน หนีตายดีกว่านะครับ หลังจากที่กลับบ้านซื้อของนะครับก็ครับเพื่อนบวกเรียบร้อยแล้ว เราก็มาทีหลังนะ มาทีหลังดังกว่ารู้จักหรือเปล่าเก็บไปก่อนหนึ่งนะ ulti ใส่ลูเซียนนะครับสำหรับตัวด้านหลังแล้วก็เก็บมาได้นะแล้วก็โอ้โหโดน ulti ลักแทบตายแล้วเซตเขาก็มาครับ ignite ใส่เราง่ายๆเลย ก็ได้ kill ไปนะแล้วลูเซียนครับจะเก็บได้หรือเปล่าไม่ได้แล้วแหละขนาดนี้ไม่ทันแล้ว เรียบร้อยครับโดนลัก ยิงปิ้วๆโอ้โหแล้วดูดิ ทีมเขาลักโคตรแรง เลนสงสัยเลนมังกรเราสู้เขาไม่ค่อยได้นะ จังหวะนี้นะครับเรากำลังเคลียร์ creep เลนกลางอยู่นะแล้วก็ลืมดู map ครับมาเต็มเลย3ตัว เราก็พยายามหลบเขานะ เพื่อที่จะโดนน้อยที่สุดแล้วเซตเขาก็ slow เราก็เลยต้องไม่ไหวแล้วต้องสวนหน่อยแล้วไม่งั้นเราจะตายเปล่านะแล้วเราก็ ulti สวนแล้วก็แลกเซตเขามาได้1ตัวนะก็ถือว่าโอเคครับ แล้วก็เรียบร้อยโอ้โหโดนล็อกแบบเต็มพิกัด ตาแทบไหลอ่ะโดนเองอ่ะ ตอนนี้คือคิวเราห่างอยู่นะรู้สึกเล่นยากอยู่เหมือนกัน เหมือนเขาจะอยู่โซนแถวบารอนนะแต่ไม่น่าเอาบารอนนะมันยากเกินไปหน่อยนะตอนนี้ เซตเข้ามานะเราก็เลยหนีแล้วเราก็โดนเซตเขานั่นไปแล้วก็โดนล็อกเต็มที่อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยยังเจ็บอะ จังหวะนี้นะเราก็พยายามที่จะ save ตัวเองแล้วก็ save ป้อมนะแต่เขาก็เยอะกว่านะจะเลือด low ก็เหอะแต่ว่ากดดันเขาไม่ไหวจริงๆดูดิขนาดเลือดน้อยยังจะบวกอ่ะโอ้โห เก่งกล้าสามารถจริงๆ เราได้ดัตเบสนะแต่ว่ากลับออกคอนก่อนครับเพอร์เดินออกมาก่อน ได้ตังค์ครบพอดีไง เราก็พยายามที่จะหามุมนะอ้อมเขาแล้วก็เพื่อที่จะฆ่าเขาแต่ก็เก็บมาไม่ไหวว่ะ เพราะฉะนั้นก็สวนครับ ulti ไป แล้วก็ warp กลับมาปาไม่ตายครับเหลืออีกนิดนึงก็เลยพยายามหามุมเพื่อที่จะเก็บนะแต่ก็โดนดาเลียสเรียบร้อยครับสับไป โอ้ไม่งั้นเราได้ double kill แล้วนะ เสียดายมาก ดาเลียสอยู่ตรงนั้นพอดีนะ อินเดอร์แมนก็ตีบูนะแล้วก็มีคนกำลังบวกกันครับ โอ้เซตเขาก็แรงเหมือนกันนะโอ้กดสัญญาทันด้วย และรักก็ได้เก็บไปนะโอ้โหทีมเวิร์คเขาดีอยู่อะ แล้ว kill เขาก็นำเราไปเยอะอยู่เหมือนกันนะรักนี่โคตรปวดเลยนะ ทั้งเจ็บทั้งโอ้โหโคตรแรง และตรงนี้นะระหว่างเราออกป้อมเซตเขาก็มานะเป็นศึกแห่ง Mirror Match นะเดี๋ยวเรามาดูกันนี่เขาก็พุ่งมานะปาเงาใส่เราปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรากด ulti ไปแล้วก็เขาก็แฟดหนีนะเพื่อที่จะหลบ damage ที่จะโดน เราก็เก็บผลไม้ครับเพื่อที่จะหลบ damage เขาแล้วก็ จากกันไปด้วยดีนะเพราะว่าทั้งคู่เริ่มไม่ไหวกันแล้ว mana energy หมด และนี่ครับเขาโดน slow เรียบร้อยแล้วเหมือนเพื่อนเราจะเตรียมโดนบวกเรียบร้อยนะ แต่เราก็หาจังหวะนะเขาก็พุ่งมาครับล็อกโดนอีกนะลักนี่มันเกินไป ก็เกือบตายนะแล้วก็หลบไปครับหลบไม่หลบนี่ตายไปแล้วนะ แล้วก็กลับมานะยังรอดพอดีเพราะฉะนั้นก็เดินกลับสิครับ ไม่อยาก warp กันเลยทีเดียว อันนี้เขาพยายามจะขึ้นป้อมเรานะก็พยายามกดเขาไปนะปาดาวกระจายเพื่อที่เรา เคลียร์ creep แล้วก็พยายามจะบวกเขานะแต่ว่าโอ้โหดาเลียสมาอันตรายเหลือเกินนะพยายามจะ ulti เลี้ยงตัวเก็บตัวหลังนะ แล้วก็เห็นเซตนะกำลังกลับอยู่เพราะมีหวาดพอดีก็พยายามจะปาครับ ulti ไปครับแล้วเขาก็โดดหนีไปแล้วก็ซอนย่านะถ้าไม่ซอนย่านี่แตกไปแล้วนะแล้วก็เราก็เรียบร้อยครับโดน เมื่อกี้คือพยายามจะกด ulti นะแต่ว่าโอ้โหกดช้าไปหน่อยอะเรียบร้อยครับเราก็หลบมาที่บารอนแล้วก็ฆ่าตัวตายไปนะ <laughs> และนี่ครับมาดูกันคือทีมเราได้น้อยกว่าเขาแทบจะทุกอย่างเลยนะ รวมถึงเราด้วย <laughs> และทวินเดอร์แมร์กับอาลีที่ไม่เหมือนคนอื่นนี่ก็เล่นโอเคกันทั้งคู่เลยนะ แต่ก็มันจะไม่ไหวนะสำหรับตานี้ เราห่างกันเกินไป คิวก็ห่างกันเยอะแล้ว ไม่ตายอีกนะ เซียนก็เก็บไปนะ แล้วก็ได้ตายไป เพราะ damage เขารุนแรงเหลือเกิน โอ้จังหวะนี้เพื่อนเราบวกนะดูโอเคเลยเราเซตมาครับ รุนแรงมากครับเซตเขา โอ้ขนาดไม่ค่อยได้ kill มันนะ แต่ก็ยังแรงอยู่ดี ลูเซียนครับพยายามยิงครับแต่ว่ารู้สึกเหมือนจะโดนลุมเรียบร้อยครับเรียบร้อยไปครับสำหรับอาริเก็บลูเซียนไป อาริแรงจริง จังหวะนี้นะคือเซตเขาพยายามดันเราแล้วก็คงไม่เห็นเราหรอกนะแล้วเราก็ ulti ไปครับ แล้วก็ปาดาวกระจายให้โดน1เม็ดนะแล้วก็ระเบิดครับเรียบร้อยตอนย่าเขาเพิ่งใช้ไปไม่นานนะ แต่อันนี้เขาก็เดือดจริงๆจะบวกอย่างเดียวเลยฝั่งเขา ปิ้ว ตอนนี้เราก็ต้องการอย่างเดียวนะคีบแบบโอ้โหไหลมาอย่างเยอะครับเหมือนกับสายน้ำกันเลยทีเดียว โอ้และลูเซียนก็อยู่แถวนี้นะ แต่ลักก็ปาไปไม่โดนครับรู้สึกว่าเหมือนเอาได้แล้ววะรับลูเซียนแต่ก็เจอลักแทนนะแล้วก็ปาไปครับโดน ulti ไปแล้วก็แลกกันไปนะลักก็โดน ulti ระเบิดเราไป ก็แลกกันไปครับ1 kill ต่อไปออก GA นะรู้สึกว่าไม่ไหวไม่ไหวเจ็บซะเหลือเกินทางฝั่งเขา และฝั่งเราครับพยายามที่จะเก็บเขานะแต่ก็โอ้โหลูเซียนเขารุนแรงจริงๆซินเดอร์แมนครับเราปาดไปแล้วครับซินเดอร์แมนเราก็แรงเหมือนกัน แลกกันไปครับ เราเกิดครับโอ้โหอารินี่มันช่างน่ากินซะเหลือเกินนะเราก็เลยแอบย่องอะไรครับ ต้องอยู่แถวนี้แหละ อ้าวเจอเบาะแสครับสำหรับนักสืบโคนันของเรา พาไปไม่ตายนะก็เลยตัดสินใจแฟดแล้วก็อันติไปนะครับแล้วก็ตีไป1ทีแล้วก็ระเบิดครับเรียบร้อยครับอีก1คิว แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรให้เกมดีขึ้นเท่าไหร่นะเพราะว่าทีมเขานำเราเหลือเกินนะ และดูเราดิตายอย่างเยอะ10คิว โคตรเยอะเลยนะสำหรับการตาย และไม่ทันไรครับปึ๊บ เพื่อนเราได้มาเอาไปแย่งมหามังกรเขาอย่างงงๆนะที่เห็นว่าเพื่อนไปบวกกันเฉยเลย เราก็เลยเดินตามไปแล้วก็พยายามที่จะฆ่าลูเซียน ซึ่งลูเซียนนี่มันโคตรเจ็บเลยดูดิแถมวิ่งไวตามไม่ทันกันเลยทีเดียวนะและลูเซียนเราก็ได้ไปนะโอเคเลยดูดิลูเซียนแบบโคตรแรง โอ้โหลูเซียนเก็บได้ดาเลียสครับอีกนิดเดียวแล้วเราก็ได้ GA มานะ เราเจอเซตเขานะแล้วก็เขาได้เอาบารอนไปแล้วนะครับในจังหวะนี้เราก็พยายามที่จะเอาเซตเขานะแล้วก็ไปครับอันติปื๊ดแล้วก็ โดนอันติตายแน่นอนแต่เขาก็กดคอนยาไว้นะ ก็รอดไปนะ ในจังหวะนี้ก็คือเพื่อนไม่ยอมกลับนะก็เลยต้องบวกเหรอวะ จากนั้นก็บวกไปนิดนึงนะแล้วเพื่อนเราก็โดนลุมไปนะ พยายามที่จะช่วยเพื่อนนะเพื่อนแฟดออกมาเราหลบมุมครับ เพื่อที่จะเอาเขาได้แต่โอ้ดาเลียสมาอีกหนึ่งตัวนะ แล้วเราก็มีแฟดอยู่ครับ หลบมาได้นะสำหรับลัก และลักก็พุ่งมาหาเราเฉยเลยก็พยายามหนีครับปิ้วเกือบแตก แต่เรายังมีเงาอยู่ ลูเซียนก็ เจ็บซะเหลือเกินเจ็บซะเหลือเกินรู้สึกมาทางนี้แล้วเจออะไรอีกไม่รู้นะก็ได้ตายไปนะแบบโคตรเยอะเหลือเกินนะสำหรับทีมเขา โดนล้อม และเกม mirror 4ตัวนะของเรากับเขาก็ได้จบลงนะโดยที่เราแพ้ เพราะว่าเราเกิดไม่พอแล้วก็ตายกันเยอะเกินนะ ถึงมีทรินเดอร์แมนพยายามที่จะตีเขาแต่ก็เรียบร้อยครับบ้านเราแตกเรียบร้อย GG ครับสำหรับเกมนี้ก็เอามาให้ดูนะว่า เราเจอ mirror 4ตัวเป็นยังไงซึ่งโอ้โหหายากอยู่นะ mirror ถึงกับ4ตัวเลยนะ5ตัวนี้โอ้โห ยังกับกดนัดกันมานะ และดูดิเซตเรากับเซตเขาเราตายอย่างเยอะเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม mirror 4ตัวนะก็เอามาให้ดูกันสนุกสนุกนะ โอเคครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า สวัสดีครับบ๊ายบาย